หล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะโอ่งอ่ะ
อะไรของมัน
เดี๋ยวเหอะ
อะไรอะไร
อุ๋งดีใจไหมอุ๋งได้แก้แค้นเขาเพราะว่าอุ๋งอะดูแลเขาตอนเขาทำศัลยกรรมมาเยอะนี่ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องดูแลอุ๋ง
ลองดูนะ
หน้ามันก่อนทำนะไหนหันข้างสิ จริงๆมันก็หล่ออยู่แล้วนะแคนเซิลหมอแป๊บ ไอ้อุ๋ง พร้อมไหมอุ๋ง
ไม่พร้อมจ้ะ
โทษนะคะ เฮ้ยไม่หมอ
พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
คนนี้ วันนี้ แล้วผมจะใส่ซิลิโคนกี่ซีซี 800แล้วกันครับ
รักเขามากไหม
รักมากนะ
บอกให้ทุกคนบนโลกนี้รู้นะ
รักผมมากนะ
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าหล่อกว่านี้เดี๋ยวเขาจะมีปัญหาเข้าใจปะ ความตื่นเต้นกี่ริกเตอร์จะอุ๋ง
ฟังจากเสียงชีพจรได้เลย
อุ๋งอะสบายไหมอุ๋ง
เยี่ยมแล้ว
เสร็จแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาทั้งหมดแค่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงคือแบบไวเวอร์แล้วก็เป๊ะเวอร์ด้วยจ้า อ่ะกล้องดูสภาพปุ่มหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
หมอไม่พูดเยอะ
นี่นะคะกลับมาถึงบ้านก็หลับเลยจ้าแล้วก็มีหมอนรองคอจะได้แบบไม่แบบ อะไรประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือมื้อแรกของอุ๋งนะฮะตะเดงสิ่งที่อุ๋งกินได้และกินสะดวกตอนนี้นะคะก็คือพวกไข่ตุ๋นพุดดิ้งก็ได้นะคะเมื่อกี้กินพุดดิ้งชาเขียวไปแล้วก็ตอนนี้กินโจ๊กอยู่นะฮะ อ้าวล่วงเลยใช้ช้อนเล็กๆไม่ต้องอ้าปากเยอะอ้าปากเยอะอ่ะมันก็จะแบบตึงๆเนาะช้อน
ช่องเล็กๆอ่ะช่องเล็กๆ
เมื่อกี้ถ่ายตอนที่อุ๋งล้างแผลจมูกไม่ทันแต่ว่าถ่ายตอนที่อุ๋งกำลังจะบ้วนปากทันจริงๆเราจะเอาเบตาดีนนะคะแต่ว่าไม่มีเบตาดีนก็เลยต้องใช้เป็นภูวดลอมบ้วนปากไปก่อนคือมันสูตรเดียวกันเลยอันนี้คือทางเภสัชกรได้บอกมานะคะ
เอาชนเอาชน
<laughs> จะไม่ได้แปรงฟันสัก3 วันเนาะวันแรกเนี่ยขอให้กลั้วปากด้วยตัวนี้อย่างเดียวพอยังไม่ต้องใช้พวกน้ำยาบ้วนปากก็ได้น้ำยาบ้วนปากเนี่ยต้องเป็นน้ำยาบ้วนปากที่แบบไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ เช้าวันที่2อัปเดตกันนิดนึงเป็นไงบ้างอุ๋ง
เย็นจ้ะ
เย็นนะ
เย็น
เย็นนะ
ครบเย็น48 ชั่วโมง
นี่นะฮะก็มีอาการบวมแต่ว่าไม่ช้ำเลยคุณหมอก็มือเบานะจ๊ะ อุ๋งแม่งหล่อเลยอ่ะ
ในที่สุดอุ๋งก็ต้องมาดูแลเขา
อุ๋งอ่ะ
เหนื่อยไหมจ๊ะอุ๋ง
เขาต้องตอบแทนพระคุณอุ๋งนั่นแหละเพราะอุ๋งอ่ะดูแลเขามาตั้งเป็นร้อยรอบแล้วอ่ะเป็นร้อยรอบแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังชงน้ำให้อุ๋งดื่มนะคะเป็นน้ำอมฤตกินได้หมดนะ
บ้วนปากไอ้กรุง
เชิญ วันนี้อุ๋งมีพัฒนาการก็คืออุ๋งสามารถกินหมูสับได้อ่ะคุยกับเขาก่อนดิ คุยกับเขาก่อน อะไรอ่ะ อ้ายโอ๊กอ่ะ วันที่6แล้วอุ๋งก็ลีลาเยอะเดี๋ยวมันโดน ตอนนี้ปลายจมูกไม่แดงแล้วช่วงหัวตายังบวมอยู่อุ๋งลองหันข้างหน่อย
แต่หน้ามันมากเลย
จริงอุ้ยจมูกสวยส่วนคางก็คือเหมือนยุบแล้วเลยอะ
ปังเวอร์
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเมียดูแลดีเพราะว่าด้านหลังคือเมียทำอาหารได้กินตลอดเลย
ก็พาอยู่นะ
นะ
อร่อยด้วยนะ
Happy birthday to จมูก สุขสันต์วันจมูกใหม่ครบ7 วันนะคะสุดยอดไปเลยแล้วก็มีมนุษย์มาร่วมแสดงความยินดีด้วย โอ้ยโดน10 วัน10 วันแล้วอัปเดตจมูกกันหน่อยอุ้ยมนุษย์ อ๋อไม่ใช่มนุษย์หรออุ๋งเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยอุ๋งหล่อเลยอ่ะเฮ้ยอุ๋งอ่ะจมูกดูสันเป็นคมเส้นผมก็ทำให้ไหลกางเกงก็ยีรีวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดี
คิดดูให้ดี
อ่ะมีอะไรจะบอก
ว่า
เล็บยุดได้แล้ว วันนี้เราสองคนกำลังเดินทางไป ไหนส่องกระจกซิเป็นยังไง
ใครอ่ะ
ใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี
คนนี้ไง
อุ่งนั่นเขาอ่ะอุ้ยความรุงรังภายใต้รูจมูกนั้นหายไป
อ๋อเหรอ ใช่นะ
หายใจสะดวกขึ้นไหม
โอ้ยโล่งเลยอ่ะ
แสดงครบ3 สัปดาห์แล้วไอ้อุ่ง
3 สัปดาห์นะ
อุ้ยอุ่งหล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไอ้หล่อเลยอ่ะอุ่งเขาเขินเหมือนเขาได้ผัวใหม่ทำไงดีวะ อุ๋งตอนนี้อุ๋งหอมเขาแล้วจมูกชนอะโด่งจากที่ไหน
อ๋อเดี๋ยวคลินิกเขาให้มา
จริงเหรออุ้ยเวลาอุ๋งจุ๊บเขาอะเขาโดนคางอุ๋งอะ
ข้างใหม่นะ
คางใหม่จากไหนจ๊ะ
เดี๋ยวคลินิกเขาให้มา
โอ้ <laughs> ทะดา
นี่เราคุยกันนานขนาดที่ผมก็ยาวขนาดนี้เลยเนี่ย
อุ๋งเหมือนลีมินอุ๋งเลยอะหมุน เฮ้ยเหมือนลีมินโฮมากมุมเนี้ยมุมนี้คือเหมือนมากโอ้กูจะเป็นลมกูได้ผัวเป็นโอป้าเกาหลี อุ๋งคือเขาเอาแบบลีมินโฮให้หมออ่ะ
หมอปวดหัวเลยอ่ะ
ไอ้หล่อเอ้ย มันดูจมูกมัน ดูจมูกมันดูจมูกมันไอ้ ไม่ แหละ
โหยหาความรักความเมตตา